안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ทำการอัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแต่ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่ไม่ส่งผลกระทบกับจี้ประจำตัวของน้องแบมมิด้าที่มีชื่อว่าปืนฟองสบู่เพชรเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้แจกมาในของดองเนาะมันต้องเปิดกล่องพรีเมียมของมันเองนะผมถึงจะได้วัตถุดิบของจี้ใหม่ที่เป็นรถสีส้มนี้ที่มีชื่อว่า มอเตอร์ไซค์ฮีโร่นะครับผมความสามารถของมอเตอร์ไซค์นี้ก็คือเมื่อเราทำการตกไปยังเมืองของเรานะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเปลี่ยนศัตรูเนาะให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับผมแล้วก็ยังได้ค่าก่อสร้างคืนอีก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอีกทั้งยังสามารถเลือกทอยไปในพื้นที่ที่เราทอยลูกเต๋าได้นะครับผมแล้วก็เลือกทอยหน้าหลังด้วยเนาะก็ความสามารถของมอเตอร์ไซค์นั่นแหละอ่าก็เป็นอีกหนึ่งในจี้ทดลองของแบมบิน่าใช่ไหม คิดว่าใช่นะครับผม ส่วนจี้อื่นๆที่กลับมาด้วยนะครับผมก็จะมีแปนซากุระนะครับผมที่มีความสามารถในการก่อสร้างสำลังนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้กลับมาในตำแหน่งเดิมนะครับบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผล แล้วก็เมื่อศัตรูหรือว่าเราทำการก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างพื้นที่ซากุระหน้าหลังตรงนั้นหนึ่งช่องนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปตกเนาะก็จะอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คของเราเลยถ้าเกิดว่าศัตรูไปตกก็อัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คของเราเหมือนกันนะครับผม จี้ต่อไปนะครับผมอันนี้เป็นจี้มอเตอร์ไซค์เลเวลหนึ่งเลยแบบ original เลยนะครับผมคือมอเตอร์ไซค์ เอ่อที่มีความสามารถในการวาร์ปไปยังพื้นที่มุมหรือว่าพื้นที่พิเศษใดก็ได้เมื่อเราทำการตกแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเรานะครับผมนั่นก็คือความสามารถ Dimension นั่นเองแล้วก็อย่างแรกก็จะเป็นความสามารถมอเตอร์ไซค์นะครับผมเมื่อเริ่มต้น turn เนาะทอยหน้าหลังไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เลือกเดินไปในระยะที่ทอยได้นะครับผมอย่างสุดท้ายก็เป็นการตกเมืองตัวเองนะครับผมได้รับค่า Marble คืน หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างเหมือนเดิมนะครับผมที่ต่อไปนะครับผมเป็น Mighty Hero นะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราทำการตกไปยังแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้เอฟเฟกต์บัตรเชิญปาร์ตี้นะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่น กระบอกนะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเรานะครับผมศัตรูต้องอยู่ในแถวนั้นด้วยเนาะอย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นความสามารถในการจัดงานโอลิมปิกนะครับผมเมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเรานะครับ โจจี้ต่อไปนะครับผมเป็นจี้ หมวกสกายอ๋อหมวกสกายก็ยังมานะครับผมควบคุมเต่า ห้าห้าบวกอีกสิบห้าบวกคู่ขี้นะครับผมมีความสามารถในการป้องกันการโจมตีป้องกันการดักจับนะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสองครั้งนะครับผมอย่างสุดท้ายเนาะเมื่อเราเริ่มต้นการทอยนะครับผมเลือกทอยเดินหน้าถอยหลังนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะวาร์ปไปยังพื้นที่ใดก็ได้ที่ทอยได้นะครับผม จบ จี้ต่อไปนะครับผมก็เป็นจี้หมวกหุ่นกระบอกนะครับผมความสามารถก็ควบคุมเต่า ห้าห้าบวกสิบห้ามากดคู่ขี้แล้วก็มีความสามารถในการป้องกันการโจมตีป้องกันการดักจับนะครับผม เก้าสิบห้า ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเรามีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับผมศัตรูต้องยืนอยู่ในแถวนั้นด้วยเหมือนเดิมนะครับที่ต่อไปเป็นจี้ประจำตัวของน้องสไปก้านะครับผมเมื่อเราตกไปยังแลนด์มาร์คของเรามีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด debuff นะครับผมห้าม ยกเว้นข้ามทางใส่ศัตรูที่อยู่ในแถวนั้นเป็นระยะเวลา สอง turn นะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเรามีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะล็อกข้ามทางเมืองคูณนะครับผมพร้อมกับสุ่มข้ามทางเมืองคูณทั้งหมด สอง สี่ แปด นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะก็เป็นการตัดการนางฟ้านะครับผมเมื่อศัตรูใช้การนางฟ้าบนเมืองของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสกายแลนด์ไม่ว่าจะเป็นแลนด์มาร์คไม่ว่าจะเป็นเมืองหนึ่งหลังสองหลังสามหลังหรือว่าเมืองธงนะครับผมตัดหมดไม่สนลูกใครนะครับ จี้ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นจี้บ้านเมืองแพงนะครับผมที่มีความสามารถในการสร้าง super shield เนาะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มต้นทะลุเต่านะครับผมสร้างได้สูงสุด สอง ขั้นบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลมีความสามารถนะครับผมในการก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเรานะครับผมจัดงานโอลิมปิกเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็เพิ่มค่ามันทาง แพงขึ้นเมื่อศัตรูมาตกนะครับผม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังแพงไม่สุดนะครับผมที่แพงที่สุดก็น่าจะเป็นจี้สร้างเงาเนาะอันนั้นอะเพิ่มสูงสุดถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ต่อไปเป็นหมัดนวมหุ่นไลกานะครับผมเมื่อเราเดินผ่านตัวศัตรู เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อยศัตรูไปยังเมืองของเราแบบสุ่มนะครับผมแล้วก็มีความสามารถเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นไลกาเนาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ผิดครับอันนี้คือป้องกัน เอ่อป้องกัน debuff เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็น เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นไลกานะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้จำสลับกันนิดหน่อยนะครับผมใช้คำว่าจำนะครับผมไม่ได้ใช้คำว่าอ่านออกเนาะอย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นโดรนหูชุดกันฝนนะครับผมความสามารถก็ผุดเมืองตามศัตรูนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเมืองที่เป็นแลนด์มาร์คนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการป้องกัน debuff นะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันการขังกรงอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบไปเป็นเท่านี้นะครับผมสำหรับ จี้ที่กลับมาอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จี้ใหม่นะครับผมถามว่าอะไรคุ้ม ถ้าเกิดว่าจะให้คุ้มนะแล้วก็จะทำวันนี้เลยนะ จี้แรกคุ้มสุดเพราะว่าเมื่อเราทำการปิดอีเวนต์แล้วนะครับผมเราจะมีเวลา Early Bird ถึงวันที่หกนะครับผมเมื่อเราปิดมาปุ๊บเนาะเราก็จะได้ off นะครับผมที่สามารถเอาไปอัพน้องไปได้เลยเนาะก็เป็น off ปิกนะครับผมที่มีความสามารถในการป้องกันการเรียกนะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะป้องกันการอัญเชิญหรือเปล่าเออ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันต่อไปเป็นป้องกันการขังกรงนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จบแล้วก็แถมมาด้วยอีกสองอันเพื่อทำการปิดจี้อื่นด้วย ก็อย่าลืมมาเปิดหาแพ็คของเขานะผมไม่มีแพ็คดองนะ มีแต่แพ็คของเขาเลยนะครับผมแพ็คนี้พันเพชรนะครับผมเพื่อเปิดหาแว่นตาโดบิตะนะครับผมแล้วอัพแว่นตาไม่ใช่อัพสิ เอามาแลกสี่ชิ้นนะครับผมแบบสุ่มเนาะหนึ่งถึงหกชิ้น ถ้าเกิดว่าได้หกชิ้นนะครับผมแปลว่าประตูดวงเปิดให้เราทำอีเวนต์นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าได้หนึ่งชิ้นก็ ก็ก็แลกอีกไงเออถ้าเกิดว่าเพชรไม่หมดก็แลกอีกให้จบจบไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวจะทำการแก้ไขให้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ จุ๊บจุ๊บ